สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ และจ๋าเองก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้จ๋ามีแนวทางนะคะ จะเป็นชุดของป้าม่วงแอดแพนแพนเลขด่วนแล้วก็ของเจ้พรซึ่ง เอฟ ซี ถามมาว่า ของเจ้พรกับเจ๊ฝนมายังนะคะ เจ๊ฝนจะยังไม่เจอนะคะ แต่ของเจ้พรมาแล้ว เดี๋ยวลงให้ในคลิปนี้ ดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยเนาะข้อมูลหายากนะคะ ทุกวันนี้แต่ก็พยายามหามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้มะขามแช่อิ่มนะคะมะขามกวนเนาะมะขามอ่าสุกแบบแกะเปลือกเนาะอ่าทักทายเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ หรือที่เพจ เข้าไปติดตามเพจของจ๋าได้นะคะ นั่นก็คือเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะอาจจะ สะดวกในการพูดคุยอสอบถามหลาย ๆ เรื่องมากกว่ากันนะคะ แช่อิ่มนะคะ ตอนนี้นะในรอบวันจันทร์นี้ยังว่างนะคะยังว่างอยู่ สิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็ ถ้าถ้าหมดรอบนี้แล้วก็น่าจะรอไปอีกโอ้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ แต่มะขามกวนแล้วก็มะขามสุกนะอ่าทักทายเข้ามาเลยนะคะ มีจัดส่งนะคะตลอดเวลา สำหรับแนวทางแรกนะคะ เป็นเลขด่วนนะ เลขด่วนงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ดู สาม ตัวเลข สาม ตัวรางวัลที่ หนึ่ง นะคะ เด่นนะคะจะเป็น หนึ่ง สอง แปด นะ สาม เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง นะคะ แล้วก็ เจ็ด สอง แปด นะคะ แล้วก็ เก้า หก ศูนย์ นะ อันนี้รางวัลที่ หนึ่ง จะเป็นชุด สาม ตัว เลข สอง ตัวล่างนะคะ รางวัลเลข สอง ตัวล่างนะ จะมีสอง สาม สอง สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า เก้า นะคะ ทั้งหมดนะคะชุด สาม ตัวมี ห้า หาง ห้า ชุด ชุด สอง ตัวนะคะ จะมีอยู่ หก ชุด อันนี้จะเป็นชุดเลขด่วนเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี ท่านไหนที่ตามนะคะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดู ไม่แน่นะคะ จับจับตัวไหนก็อาจจะได้โชคนะ ดูคลิปของจ๋าก็น่าจะได้โชคกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่บอกว่าชอบชอบจ๋านะ ชอบคลิปของจ๋าตรงที่ไม่แต่งเติมขอบคุณมากเลยนะคะ ถูกใจจ๋าด้วยนะคะ อยากเจอนะ อยากเจอ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี แบบทักทายแบบ อยากไปกินข้าวด้วยกันส้มตำด้วยกันอะไรอย่างงี้เนาะนะตอนนี้หน้าหนาวนะ บ้านจ๋าเกี่ยวข้าวนะกำลังเกี่ยวข้าวเยอะมากนะคะ ถ้าแบบว่า ช่วงช่วงปีใหม่อ่ะเฉลิมฉลองกันอย่างเงี้ย ก็จะเอากองฟางเนาะมานั่งมานั่งแล้วก็ตั้งวงกินเบียร์เอออะไรประมาณนี้นะ เออากินเบียร์เออากินเบียร์นะคะ ช่วงนี้นะหน้าหนาวอ่ะมันต้องอบอุ่นร่างกายนะคะแอดแพนแพนพารวยนะคะงวดนี้นะ สิบหกนะคะพฤศจิกาเด่นเก้านะสำหรับของแอดแพนแพนเด่นเก้าอ่าชุดแนวทางให้มาจะมีหนึ่งมีหกมีแปดมีเก้าถ้าจับนะคะชุดสองตัวจะเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แปด หก แปด เก้าใช่ไหมคะสามตัวจะมีหนึ่ง แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ แปด เก้านะคะ สองตัวสี่ชุดสามตัวสองชุดนะอันนี้ของแอดแพนแพนนะ ต่อมาของเจ้พร เจ้พรนะคะจ๋าลงให้ไปแล้วแต่ว่าจ๋าไม่ได้เขียนอ่าในไอ้นี่นะในอ่า เขาเรียกอะไรนะคำอธิบายในคลิปอะเออแล้วคราวนี้ เอฟ ซี อาจจะตามตามอยู่แล้วคราวนี้จ๋าไม่ได้เขียนอ่ะมามาต่อที่คลิปนี้ละกันนะคะ ของเจ้พรนะคะงวดนี้ให้มาจะมีศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็สาม แปด ห้าจุดเช่นเดิมนะคะสำหรับเจ้พรนะคะ มาอีกหนึ่งชุดที่หลายท่านนะคะติดตามเลขของป้าม่วงไม่ว่าจะให้ถูกหรือไม่ถูกนะป้าม่วงก็ให้ด้วยใจนะคะแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านนะคะก็บอกว่าตามของเจม่วงอ่าของป้าขออภัยของป้าม่วงนะคะที่แบบว่า ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันขอให้ได้แนวทางมาซึ่งในงวดนี้นะคะป้าม่วงลูกไม่เต็มนะจะเป็นเลขของแอดตี๋ซึ่งเป็นตัวแทนของป้าม่วงมาลงแนวทางให้นะคะ บางท่านอาจจะได้ไปทำบุญนะคะร่วมกับป้าม่วงนะคะแนวทางรัฐบาลนะคะชุดของป้าม่วง อ่าซึ่งเป็นของแอดตี๋นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของป้าม่วงนะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะชุดสองตัวจะมีศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ เก้า หก สี่แล้วก็เก้า ศูนย์นะส่วนเลขชุดสามตัวที่ขอกันมานะคะจัดให้ที่ห้า สอง เก้านะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของแอดตี๋ซึ่งลงให้ในคลิปนี้นะคะจะจัดให้แบบจุกๆไปเลยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลข อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านไหนนะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะถ้าอยากได้มะขามแช่อิ่มยังว่างสิบเจ็ดโลนะคะยังว่างสิบเจ็ดโล แล้วก็มะขามกวนนะคะว่างนะคะแล้วก็มะขามสุกนะว่างนะคะพร้อมส่งนะคะจัดส่งได้ตลอดเลยแต่มะขามแช่อิ่มนะคะลงแช่นะคะจะตามตามไอ้นี่เลยยังว่างอยู่สิบเจ็ดกิโลนะคะสำหรับมะขามแช่อิ่มสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมคลิปของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะหรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจสุดท้ายนี้นะคะขอให้เฮงนะคะในงวดสิบหกพฤศจิกายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ